ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดของปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะ จากงวดที่แล้วนะคะของปู่สามโตแตกนะคะหนึ่งห้าเก้าเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็มาตามต่องวดเนาะค่ะต่อว่า มื้อนี้นะคะ ปู่จิมีแนวทางหรือว่างวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่ล่ะค่ะที่จะถึงนี่เนาะค่ะเนาะ ปู่เจ็ดสองเฮาจะมี แนวทางตัวใดตัวดีตัวเด็ดตัวใดนะคะ ฝากตอนพี่น้องเฮาแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะก่อนจะเข้าไปหาปู่หรือว่ากราบนมัสการปู่ไปตามแนวทางกับปู่นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะจะได้บ่พลาดข่าวสารทางช่องนะคะข้อมูลดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ค่ะก็ไปตามแนวทางกับปู่พร้อมกันเลยค่ะ
กรนมัสการค่ะ
อ่าเจริญพรเจริญพร
ค่ะ
นี่ออกมาจาก ที่แถวแล้วมันมา
ค่ะ
มันก็
วันดีป่ะคะวันนี้ครู
ฝันกับฝันดีชั่วมือล่ะมันหันว่าเป็นจุด
คืองวดบางหนึ่งบางงวดบางหนึ่งคือฝันดีค่ะ
มัน มันก็ว่าในเป็นจุดเพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนเด้บ่ได้
อ๋อว่าท่านท่านใด
แม่น ก่อนมีแม่นเมื่อก่อนมันก็ยังได้อันลอตเตอรี่ใบหนึงอยู่
อ๋อซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
แม่นก่อนน่ะวันนี้มันบ่ได้นั่น
อืมค่ะ
ครับ ลัทธิมันก็นี่ละให้จับสามไว้รถ อืม
วันนี้มีสามบ่บ่
แม่นมีสาม ก็คือ เพราะถือว่าของสุดท้ายก็ได้ คือถ้าผู้ว่านั่นก็สูตรเท่านี้เออจับจับใส่เลยนี่
อืม สองสาม
เออสองสามนี่เอาเอาย่างไว้เอาสองสูตรนี่มาจับใส่สามนี่ให้สามตัวเดียว
อืม
อืมคือ
ค่ะ
หาหาสามสามหานี่ไหมคือเขาจับสามห้า
ค่ะ
อืมสี่สามแล้วก็
ค่ะ
ศูนย์สาม เก้าสามก็ได้นะคือสามเขาหนึ่งสามอันถ้าสูตรนี้มาถ้าสองมาคือมาสองหา
อืม
ตัวเดียว
อ๋อคันเป็นสองคือสองหาตัวเดียวเลย
อืม แม่น มีแค่นี้เลข
ผู้มักตัวใดพิเศษในงวดนี้ ว่ามัก
มักดิ
ค่ะ
เลขออกจากนี่นี่ตามผู้จับนี่ผู้จับสี่คู่
ค่ะ
อืม มาหันนั่นงวดก้อนนี่นี่ งวดก้อนเขาจับเขา จับออกมันมีอันนี้เด้ เก้าหนึ่งห้าเก้ามานี่หนึ่งห้าเก้าแล้วกับสองแปด
อืม
เขาถือถือว่าเขาจับแค่อันเก้าห้ากับสองแปดทางเด้นี่
ค่ะค่ะ อืม
ออกจากส่วนนี่มัน
ค่ะ
ซ้ำสองตัววันนี้จับสี่ตัว วันนี้
ค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างนะถ้าเขามาหันถ้าคู่หนึ่งคือจะเป็นสองเก้ามาหันนะอืมเพราะเขามาเก้า
แมน แมนค่ะ
มาสองแปดสองเก้านะ วันนี้เขาเลยจับอันย่างละสองตัว
ค่ะ อ๋อเพื่อเพื่อให้มันเข้าทั้งสองทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ออกจากส่วนนี่ แม่สองคู่แม่น แม่นอันนี้ เออมันเบิ่งเบิ่งเอาเนี่ยนี่
ค่ะ
คือปูที่จับเนี่ยให้สามศูนย์กับสามเก้าส่วนหนึ่ง
สามศูนย์สามเก้า
ส่วนหนึ่งก็คืออันสองหากับสามหาแค่นี้ละ
สองห้ากับสามห้า
ที่ครูให้เรียนได้เลยบนล่าง
อืม
นี่ปูหาอันรักกันนี่ปะคือปูเฮ็ดไปนี่ก็คือสองห้าสามห้านี่ถือว่าบนนะนี่
อืม งานนี้มักสามตัวอยู่บ่ปูเจ็ดสองห้านี่บ่
แม่น
เจ็ดสองห้า
บ่บ่ได้อันนั้นดอก
ห้าสองเจ็ด
บ่ได้มามันเป็นอันคือหาหลักร้อยจับใส่ซื้อ
อืมเอาหลักร้อยหลักร้อยสิเป็นเจ็ดบ่ปูงวดนี้
เจ็ดกับเก้ากับแปดเจ็ดแปดเก้าดิคิดว่านะ
คิดว่าร้อยสิเป็นเจ็ดแปดเก้า
แม่นมันเทียมก็บ่ถือหรอกเขาก็คิดว่าตาแน่เขาก็นี่ละสองคู่นี่ตามส่วนมันก็มีแค่นี้สองหากับสามหา
อืม อันนี้ก็แม่นมันบ่นี่
อันนี้หาจับใส่แต่ออกตัวนี้นี่คือเขาเอาสองหาสามหามาเนี่ย
อ๋อหาจากไส อืม
สองห้าสามห้ามีเด็กแค่นี้
มีเจ็ดกับเก้า
คือหาหลักร้อยไปใส่เพื่อมันซื้อบ่ได้
เก้าสามห้าเจ็ดสามห้า
ก็สิได้ให้ไทยบ้านเล่นนะนี่คือส่วนนี้คือไทยบ้านเล่นเอาตามตรงแล้วนี่แม่นบ่เนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะ
คือคือกันรุดนะกันรุดเขาเจ้าเล่นจังซี่ไทยบ้านนี่อืมเขาเจ้าว่า
ค่ะ ตัวนี้กันวันนี้เก้าแปดกับเก้าเจ็ด
แม่นตัวกันคือถ้ารถออก
แต่ว่าดังแห้งได้นี่ตัวนี้ปู
มันดังกระทางแต่ว่ามันบ่เน้นนี่ตัวเด่นเฮานี่
ทุกสำนัก เน้นสามศูนย์สามห้า
สามสามศูนย์กับสามเก้าอืม
อืม
คืออย่างนี้ตัวเด่นมันคืออันสามเก้า
เด่นสามเก้า
แม่นเลขเลขกัน
อืม
เลขเด่นสามเก้า
เด่นสามเก้าเนาะ
แม่นถามมันนั่นนี่ที่บ้านสูตรสูตรเฮาเฮ็ดมามาหันมันสูตรล่างตัวเดียวเก้าตัวเดียวนั่นมันเป็นเก้าคือเก้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้ารถรุดรุดนี่มันสิเทียละแต้มถ้ารถออกจากเก้านี่เป็นมันสิเป็นบักศูนย์ถ้ารถลงมาสิเป็นบักแปดสามแปดนี่คือเฮากันไปเบิดนะกันให้ไทบ้านนะก็ต้องสิไปเรียนเอาเอารับไทบ้านนะ
อืมค่ะ อันนี้คือแต้มเดียว อืม ค่ะ
อืมคือจะว่าได้ได้หน่อยใครก่อนเสีย
แม่นอยู่ปู
<laughs> เออ
เจ็ดสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เก่าโลดเนาะค่ะ
อืม อืมถ้าเออถ้าผู้มักกันตัวเดียวนั่นให้เจ้าเหรียญนี่ครับนี่
อืม
สามห้าสามศูนย์สามห้าสามศูนย์สามเก้าแล้วครับสองห้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมว่ามันเหรียญมีสี่คู่นี่บนบนสองคู่ล่างสองคู่นี่
อืม
เรียนได้ได้นี่ อืม
บนสองคู่ล่างสองคู่
อืมตาคู่นี้คือว่าเขาคู่เขาเนียนเออ
อืม อันนี้
เนียนอย่างสอง
สามตัวเป็นตัวนี้เนาะค่ะ
อืม ก็แล้วแล้วแต่เขาจะจับเอาซุ่มสามตัวเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อืมว่าเขานี่นั่นแค่นี้อันนี้เขาให้จับใส่ซื้อ
แต่บนนี่คือ คือสองหากับสามหา
แม่น
สองห้าสามห้าเนาะบน
อืม แล้วก็สามศูนย์สามเก้านี่ล่างเขาถือว่าเป็นล่าง
ล่าง
ครับเอา
สามศูนย์สามเก้า
อืมบ่กลับแล้วได้เขาเจ้าอืม
ค่ะ อันนี้กันบ่เป็นปูสามเจ็ดสามแปดนะ
แม่นกันกันคือว่านี่ศูนย์เขาเรียนนี่
อืม ค่ะ
สามเก้าเก้าสามนี่ถ้าลดลงมานี่
ค่ะ
มันเป็นได้แค่สามแปดกับสามศูนย์
อืม
อืมถ้าปูปูพนักตัวนี้มาสามศูนย์
มักสามศูนย์ใช่ไหม
สามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าที่คิดว่าเก้าศูนย์สามนี่คือเก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์นี่ คิดว่าค้ามันขึ้นบนมันเกิดมาจากสี่เลย
อืม
มันเคยเป็นนะ คือมักสามอยู่แล้วนะคือสามกับศูนย์เนี่ยเขาได้จับ
อืม คือง่ายๆวิ่งวิ่งสามไปเลยก็ได้บนล่างมันบ่ค่ะ
แมน แมน
อืม วิ่งสามบนล่างนั่นเนาะ
แมนเอาสามตัวเดียวละอืม
อืม
ถ้าตัวอ๋อนี่นี่ก็ยินสามศูนย์ละ
เน้นสามห้ากับสามเก้าโอ้สามศูนย์
แมน สามศูนย์ถ้ารถ รุนรถนี่มันสิเทียละแต้ม ถ้ารถออกจากเก้านี่เป็นมันสิเป็นบักศูนย์
อืมค่ะ อันนี้แค่แต้มเดียว
ถ้ารถลงมาสิเป็นบักแปดสามแปดนี่คือเขากันไปเบิดนะกันให้ไทบ้านนะก็เราสิไปเรียนเอาเอารับไทบ้านนะ
อืม ค่ะ
อืม คือจะว่าได้ได้หน่อยใครก่อนเสีย
แม่นอยู่ครู
<laughs> เออ
เจ็ดสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เก่าโลดเนาะค่ะ
อืม อืมถ้าเออถ้าผู้มักกันตัวเดียวนั่นให้เจ้าเหรียญนี่ครับนี่
อืม
สามห้าสามศูนย์ สามห้าสามศูนย์สามเก้าแล้วครับสองห้าเท่านั้นละ
ค่ะ ค่ะ
อืมว่ามันเหรียญมีสี่คู่ นี่บนบนสองคู่ล่างสองคู่นี่ ได้ได้นี่
อืม
อืม
บนสองคู่ล่างสองคู่
อืมถ้าคู่นี้คือว่าเขาคู่เขาเนียนเออ
อืมอันนี้
เนียนอย่างสอง
สามตัวเป็นตัวนี้เนาะค่ะ
ก็แล้วแล้วแต่เขาจะจับเอาซุ่มสามตัวเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
อืมว่าเขานี่นั่นแค่นี้อันนี้เขาให้จับใส่ซื้อ
แต่บนนี่คือ คือสองหากับสามหา
แม่น
สองห้าสามห้าเนาะบน
อืม แล้วก็ สามศูนย์สามเก้านี่ล่างเขาถือว่าเป็นล่าง
ล่าง
นะครับเอา
สามศูนย์สามเก้า
อืมบ่กลับแล้วได้เขาเจ้าอืม
ค่ะ อันนี้กันบ่เป็นปูสามเจ็ดสามแปดนะ
แม่นกัน กันคือว่านี่ศูนย์เขาเรียนนี่
อืม ค่ะ
สามเก้าเก้าสามนี่ถ้าลดลงมานี่มันเป็นได้แค่สามแปดกับสามศูนย์
ค่ะ อืม
อืมถ้าปูปูพนักตัวนี้มาสามศูนย์
มักสามศูนย์ใช่ไหม
สามศูนย์เก้าสามศูนย์เก้าที่คิดว่า เก้าศูนย์สามนี่คือเก้าศูนย์สามเก้าสามศูนย์นี่ คิดว่าค้ามันขึ้นบนมันเกิดมาจากสี่เลย
อืม
มันเคยเป็นนะ คือมักสามอยู่แล้วนะคือสามกับศูนย์เนี่ยเขาได้จับ
อืม คือง่ายๆวิ่งวิ่งสามไปเลยก็ได้บนล่างมันบ่ค่ะ
แมน แมน
อืม วิ่งสามบนล่างนั่นเนาะ
แมนเอาสามตัวเดียวละอืม
อืม
ถ้าตัวอ๋อนี่นี่ก็ยินสามศูนย์ละ
เน้นสามห้ากับสามเก้าโอ้สามศูนย์
แมน สามศูนย์ก็ลังเทียมมันก็บ่ออกดอกตัวนี้มันจะออกตัว
หรือว่าเน้น
แมน
<laughs>
<laughs> คือ
พิจารณาเบิ่งนะปู่
คือสามสามห้านี่คือทางมันมาเด้ถ้ารถนี่
ค่ะ
ถ้ารถออกจากสามห้านี่คือเป็นสองห้าทันที
อืมมันตามทาง
คือคือเขากันไว้นะ
อืม
เป็นได้แค่นั้น อืมคือตามสวนมันนะ
ตามทางเดินเนาะ
มันตามทางเดือนนี่ถ้ามันรถ คือ ตัวนี้งวดก้อนนั่น สองงวดที่แล้วมันมันมาหก ออกหกแปดงวดงวดมันหันมาหา
ค่ะ
เออออกหาเก้างวดนี้มาสาม มันเป็นเลขบน
อืม ค่ะ
ทางเดินบนมัน เลยคิดว่าถามมันมาลงรางนี่นี่ ถามมาจะบนนี่นี่มาหันมาเก่าอันวะ
ค่ะ
เก่ามันไปได้เก่าบนเก่าล่างวันที่สามนี่อาจมันมาแต่บนนี่คือเป็นตัวนี้
อ
เป็นสามืหา
มเป็นสามหาเลย
นอกจากมันหลุด
ค่ะ
ถ้าหลุดมาเลยเป็นสองหาอืมมันแค่นี้เขาสองคู่คือกันหลุดกันพลาดนะ
ค่ะ
คือแค่สองคู่นี่
อืม
คือคือคู่เด่นมันตัวนี้แล้วพัน บักสามนี่ บักสามเก้าเก้าสามนี่บ่มานี่คือตัวตัวนี้ตัวเด่นนี่บ่มานี่คือมันจะเป็นเก้าเจ็ดเก้าแปดทันทีเลยเรียกลางนี่นี่
อืม สิเป็นจั่งซั้นเลย
แมนถ้าหลุดนี่ หลุดออกบักสามนี่บักสามถามบ่มาลางนี่ถามมันขึ้นบนนี่
ค่ะ
เออถ้าสามมาสามหา
อืม
สามบนสามล่างถ้ามันบ่มาที่มันมีแต่สามบน ล่างบ่มานี่คือเป็นตัวนี้เลยทันทีเลยเก้าเจ็ดเก้าแปดสองตัวแมน
เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเนาะพี่น้องฟังเด้อค่ะ ปู่ว่าคันบ่เป็นสามเก้าสิเป็นเก้าเก้าแปดเก้าเจ็ดเลยเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเบิ่งนะคะ
เออมีแค่นี้ละเรียกเรียกเขา
ถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะ พี่น้องเป็นเพียงแนวทางนะคะ
มักกะซื้อว่ามักกะพาน
ค่ะ
เป็นแนวทางมันตามแนวทางเดินเขา
ค่ะตาม
สูตรคำนวณ
ค่ะ
มีเขามีรถธรรมดาอืมถ้า ตรงใจก็เล่นหมดตรงใจก็บ่นั่นเงินในตรงไฟตรงมันเออ
ปล่อยผ่านเนาะปู่เนาะ
เออแม่น
มากับปล่อยผ่าน
ไม่ได้บอกชื่อ
ให้เป็นเพียงแนวทางนะพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ
แนวทางซื้อ
ก็ก็งามอยู่ปู่แต่ว่าเห็นมักมักสามเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพี่เด้มัก
ได้นี่ศูนย์สามเก้าเห็นป่ะนี่ศูนย์สามเก้านี่
อืม
คืออัน
มันน่าสิซื้อได้อยู่นะ
ลั ทธิมันเราฟังคือคิดว่าอยู่นี่ ศูนย์สามเก้ามันจะมีสองตัว
อืม
เดี๋ยวนี่เออศูนย์สามเก้านะ ตามผู้มักนี่โปก็เลยว่าบ่มาสามศูนย์กับสามเก้า
แต่ก็ว่าคือปู่ว่าคันบ่เป็นสามสามเก้าก็สิเป็นเก้าเจ็ดกับเก้าแปดนี่ล่ะ
พอสูตรหนึ่งมาเฮ็ดสูตรใหม่
เพราะว่าเก้าเจ็ดนี่ก็บ่บ่มาโดนแล้ว
อืม
จ้ะ
ว่ามันเฮ็ดเฮ็ดสูตรใหม่ไม่สูตรล่างนี่
อ๋ออันนี้ อันนี้เป็นสูตรใหม่บ่เนี่ยตัวนี้
แม่นบักบักเกกับแปดนี่เกกับแปด
อืม
มันก็มาสามเกสามแปดได้เห็นว่าถ้าบักสามยัง
อ
เออเข้ามานี่นี่เห็นว่านี่สามเกสามแปดนี่คือเขากันไว้หมดแล้ว
ืม ค่ะค่ะ อ๋อค่ะแม่น
เอาห้ารถนั่นถ้ารถรถบักสามมามาคือเป็นบักเก้าเกเก้าแปดที่
อืม
ถ้าสูตรนี้บ่รถได้นี่บักเกกับแปดก็งามเนี่ยเกกับแปดเดินดีล่างน่ะล่างอย่างเดียว
งามอยู่ แม่น
ทางเดินล่างเกกับแปดมันนี่อย่างล่างถ้ารถออกจากสามสามเก้านี่ก็เป็นสามแปดทันที
ค่ะ อ๋อว่าง่ายๆคือทางเดินของล่างนี่เป็นเจ็ดกับแปดติด
แมนเกกับแปดเออถ้าบักเก้านี่ทางเดินประจำ
อืมค่ะ
เลขเด่นถ้ามันหลุดนี่ แล้ว
ค่ะ
ถ้าสูตรบักสามบักสามลงล่างอีกนี่ มันก็จะเป็นสามเจ็ดสามแปดสามเก้านี่
อืมก็คือสิมี
คือตัวเด่นมันคือบักเก้านี่ครับมันหลุด
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าล่างนี่เลยครับแม่นบักสามอยู่ล่าง
แมน แมน
อืม
คือซุ่มสามสมกันนะเฮาเฮากันตามเฮาเฮามักตัวนี้
ค่ะ อืม
หรืออาจจะมานั่นถ้าบน ถ้าคิดแน่ๆนี่สามนี่ สามห้า สามศูนย์สามเก้านี่คิดว่าน่า
คิดว่าสิมีบนมีล่างกันบ่เลขสาม
แม่คิดว่าจะจะมีให้เห็นนะ หรือคือเรียกอันชีคู่เขานี่คิดว่า
อืม ตรงตรงมีล่ะในนี้เนาะปู่
แม่น แล้วอันนั้นแล้วแต่สิกลับบ่กลับเอาอืม
ค่ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องค่ะถ้าพี่น้องมักพี่น้องชอบก็จังตามนะคะ ไว้ถ้าหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะเลขกับมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาก่อนการลงทุนนะคะ ปูก็เน้นให้นะคะ บนน่ะก็เน้นสาม
อันนี้ก็เลขตัวเดียวนี่มัน
สามหาเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดศูนย์สามศูนย์สามเจ็ดเท่ากับออกจากนี่แหละคือเก้าศูนย์สามศูนย์สามเก้าคือออก
อ๋อ อ๋อคือกลับให้เฮ็ดให้เลย
คือออกออกเฮ็ดหามันนั่นตัวตรงมันนะ
ค่ะ งวดที่ผ่านมากับเขาเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเก้าห้านะคะ ปูไข่หนึ่งเก้าหานะคะเนาะก็ออกไปหนึ่งหาเก่านะคะเนาะกับสีโศกสีมานกันอยู่นะคะ
แต่ว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยสูตรเฮาก็มีแค่นี้แหละนี่นี่เห็นปะ
อืมค่ะปู
สูตรเฮานี่นี่กับสูตรตัวนี้เฮาจับจากสูตรมันสิมีแค่สามศูนย์กับสามเก้าแล้วก็สองห้าสองห้าสามห้านี่อืม
ค่ะ อืมค่ะ
คือมันอ่ะถ้าเฮาตามสูตรถ้าสูตรเฮาบ่หลุดเนี่ยมันก็มาตัวนี้
คือจับใส่ได้เลยเนาะ
แมนนี่เฮาจับจับมันสามศูนย์สามเก้าสองห้าสามห้านี่กับบหลายสี่คู่บนสองคู่ล่างสองคู่
ค่ะ ค่ะ บ่หลายละปูหน่อยคู่อยู่เพราะว่าแยกบนแยกล่างพร้อม
อืม ถ้ามักสามตัว
ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางจากปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะก็ลองให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้ค่ะ มักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วของปู่เพิ่นก็เข้าสามตัวแตกเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งดีๆนะคะ ก่อนการลงทุนเนาะค่ะเนาะเพราะการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะค่ะ แคปหน้าจอกันไว้เนาะค่ะเนาะมักกะจัดจวดจัดเลยค่ะบ่มักกะปล่อยผ่านนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี เฮาไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ จะได้บ่พลาดข่าวสารทางช่องของแนวทางดีๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะหรือตัวดีตัวเด็ดจากทางช่องนะคะ ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอพ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ